นั่งนั่งมาด้วยอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอก ส่งไปก็เขาก็รู้กันอยู่
อ๋อมันจ้างมาไอ้พวกนี้มันจ้างมาจ้างมา
มาดิเฮีย
<chuckles> เออมันมันพาหญิงมาอีกแล้วนะพี่ ผมคิดไงอ่ะมันพาผู้หญิงมาอีกแล้วน่ะ
มาดิ
เออไม่ตามจริงอะต้องให้บอกให้เขาออกเว้ย
เนี่ยมันมันมันพาน่ะแล้วมันก็อยู่ด้วยกันน่ะพี่ผมคิดยังไงแล้วในมุมมองประชาชนน่ะ
พี่ไอพี่พี่ไอพี่
สวัสดีครับนี่ครับ
แล้วมันไม่ใส่สูทด้วยไง
ท่านผู้ชมนะครับนี่
ต้องคิดว่าเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ดูดูดู
พี่ไอพี่พี่ไอพี่
ว่า
อ่าถ้าถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช้หมัดอะและและถ้าถ้ามันถ้าผมกับมันต่อยกันอยู่อะพี่
ไม่
พี่หลบไปข้างหลังแล้วพี่ก็แทง
นี่จะมีอยู่สี่หลอดห้าหลอด
ตัวหมัดอะใส่ไปเลย
ไปยืนกลางเลยเดี๋ยววง
ไม่ใช่กูกลัวเสียเหลี่ยมไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ตัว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 ไหนหมัดอะใส่ใส่แม่งเลยโอเคป่ะแล้วตัวใหม่ตัวตัวไหนไม้อะพี่พี่
เฮ้ยลงข้างล่างเลยเราลงข้างล่างเลย
พี่พี่พี่ปีเตอร์เล่น ตัวมีดเดี๋ยวกูเอง
มีมี มันมีเกาะชุบกันยังตอนเอ้ยมีที่ชุบกันยังเนี่ย
เออ
ไม่มีมันคราฟยาก
พี่ปีเตอร์พี่พี่ปีเตอร์พี่
เชี่ย
ว่า
คลิกขวาเป็นจังหวะนะพี่พี่จะได้ไม่ต้องโดนตีหัวง่าย
โอเค ก็คือคลิกไปเรื่อยๆไอ้คลิก
ยังพี่เอาเลยผมอยากเป็นมนุษย์ติดใบอยู่แล้ว
รัวๆใช่ปะ
ทำยังไงก็ได้ให้ให้ยื้อได้นานที่สุดอะพี่
ง่ายพี่กีฟกีฟไม้มาให้ผม แล้วผม
เชี่ยถ้ามันคลิกได้
ไม่
ผม
ถ้า
แล้วฝั่งฝั่ง
ไปโดน
กีฟให้
ต้าถ้าเขา
ชี้เอง
เจฟแม่งคงจะหมดตีเราอ่ะ
จะเอาอ่ะ ไม่แล้ว
แม่งตีพวกกันเองก่อนอ่ะ
ไม่พี่ก็บอกเลยว่าประกาศไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ถ้าของฝั่งของผมอ่ะ ก็โดนผมโดนไปแล้วนี่ไง ก็ย้ายศพ เพราะเขาก็ไงเขาก็ไม่น่ารู้อยู่ดีว่าว่าแบบว่าเป็นเป็นกี่เคสอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ
อย่าวิ่งตรงนะอย่าวิ่งตรงนะ
มันมันไลฟ์สดหน่วยงานไม่ถึง
เขารู้ว่าเขาคุยกัน
แยกซ้ายขวาเลยก็ได้
แล้วสุดท้ายก็โดนใบอยู่ดีอ่ะ
แยกแยก ผมว่าอย่าวิ่งตรงเลยดีกว่าเสี่ยงว่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ยอย่าไปวิ่งหามันให้มันมาหาเอง
ตัวตัวอาวุธสองตัว
เอาตัวเดียว สองตัวเหรอหรือตัวเดียววะตัวเดียวดิ
ตัวเดียว
บอกว่า
เอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยตัวเดียวก็ไหลหวานดิ
ไม้เนี่ย
ตัวไม้ตัวเดียวตัวไม้ตัวเดียว
มีเกาะทุกคนเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินไปอยู่นิ่ง
ไม่มันมันกิฟให้มันกิฟให้มันกิฟให้ให้มันวิ่งมา
ไปเริ่มแล้ว
เราไม่นั่งไปยุ่งกับมัน
เอาให้เกาะเอ้ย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 
ไอ้เหี้ยถ้าพวก
เก็บ
เลือก
กูมีอาวุธทุกคนไอ้เหี้ยนี่คงไม่ได้เกิด
ทรงเก็บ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 ทรงนิดนึงน้องเก็บทรงเก็บทรงนิดนึง
วงบีบแล้ววงบีบ
ระวังวงนะ
เล่นเลยไหมล่ะ
ไอ้บอส
ต้องเริ่มแล้วอ่ะพี่
เดินเราเราเราเดินซ้ายวนซ้ายวนซ้ายวนซ้าย
เปิดเลย
ไป
เฮ้ยวนซ้ายไปวนซ้ายไป
ไปไปไป
โอ้ยตัวโอ๊ตหมด
เอ้ยมันใช้อีโมดมันใช้อีโมด ใช้อีโมดท่าวิ่ง
ไม่มันมันสมองมันหมดหรือเปล่า
อ๋อ ความยากไอ้แม่งแข่งจะตาย
เฮ้ย ไอ้ เอ้าข่วยเอ้ยกูว่าแล้ว
เอาเอาแล้วเหรอ
ไม่คือพี่อะไอ้
วิ่งตามวิ่งตาม
โดนกูไอ้โดนกู
ไอ้บอสอะโดน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนไม้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยสวยอันนี้
นี่บอสเปิดคอร์สคอร์สสอนเล่นไม้
สวย สวยสวย
ต่อยดิ
กูวิ่งวนกูวิ่งวนกูวิ่งวน
ไอเอาเอาตัวไม้ตัวไม้ตัวไม้
ย้ายพยายามตัดตัวหมัดให้มากที่สุดอะ เพราะมันน่ารำคาญ
ข่วยเอ้ยบอสพี่ขอโทษว่ะบอส
เอ้ยเอามาดิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแพ้เราชนะไม่เป็นไร
กับโดนไม้มันโอ้โหแม่ง
เอาดิไอ้
กูดูด กูต่อยกูต่อย
ไออยู่ไหนวะนะทำไมกูมองหายไอไม่เจอวะ
แล้วกู
ระวังนะระวังนะ
อุ้ย
ตายหนึ่ง
สวยพี่ไอ้สวย
รู้ต่อยแล้วกูซุยซุยไหมซุยไหม
ตัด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 ให้ไอ้หน่อย
ซุยไหม
พี่ไอ้แทงน
มันั่ไม่ไหวหรอก
นแหละ
สวยไอ้
เฮียเอาดิเอาดิปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยไอ้ปล่อยไอ้ปล่อยไอ้
ซุยซุย ซุย
พี่ไอ้พี่ไอ้ไปเอาตัว
ตายตายตายไม้ตาย
ซุย
พี่ไอ้ไปเอาตัวที่ใช้
ไอ้เหี้ยโดนมีดพี่
ไอ้เจนไม่ได้ปั๊มยาเหรอ
กดแล้วไม่ทัน
นั่นแหละพี่
โอเคตายเหลือ
กดลงไม่ทัน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไหวโดนกูโดนกู
ตัวเดียว ไอ้มันปีนขึ้น airdrop นะ
ให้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 เล่นสองคนพอเล่นสองคน
นมตัวเคสสวย
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเอง
จบแล้ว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 
เฮ้ยสวยสวยสวย
ไอ้ให้ไอ้ให้ไอ้เก็บให้ไอ้เก็บ
เก็บให้กูเก็บ
อ่า
ให้พี่ไอเก็บ
ไอ้เหี้ยมีไอแทงทะลุผมมาเลยอะ
อยากเก็บว่าว่ะเฮียอยากดูข้างใน
พี่ปีเตอร์พี่
ฮะ
พี่ต้องเข้าคอร์สพวกผมครอบครัวกางเกงในเหล็กแล้วล่ะพี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวพี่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 ปีเตอร์ต้องต้องไปฝึกไปฝึกไม้เพิ่ม
ใช่กูต้อง
เท่า
ไป
เยอะเลยอ่ะ
นี้ก็ไม่ไหวแล้วจริงๆอะ
ฝึกกับพี่ไอเลยก็ได้พี่ไอเล่นเป็น
คือไม่ได้เล่นนานอ่ะ คือจังหวะตีเฮียคือแบบ คือเมื่อกี้
เชื่อผมดิพี่
คือจะคือเมื่อกี้กูกดสไลด์ออกแล้วเว้ยคือจะไม่ให้ตีไอ้บอสอ่ะไอ้เหี้ยแต่ไม่ทัน
เออ
ไม่ได้พี่มันไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเป็นถ้าเป็นไม้อะใช่ใช่ถ้าเป็นไม้ไม่ได้พี่
จังหวะมันตีไปแล้ว damage มันลงไปแล้วเว้ย
ใช่ใช่
แต่แต่ถ้าเป็นมีดอะน่าจะได้ปะ
ไม่ไม่คือจังหวะไอ้นี่เลยไอ้ของพี่แม่งติดเหวี่ยงไอ้นี่แล้วอ่ะไอ้เชี่ยเหวี่ยงที่เอาหัวเข้าไปก่อนหัวออกมาก่อนอ่ะ
กูไม่รู้แหละไอ้สัตว์จังหวะจังหวะอันไหนกูกูแทงได้กูแทงหมดอะโดนเพื่อนกูไม่สนอะแต่
เมื่อกี้
damage โดนมันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะกูอะ
เอาเลย ใช่ก็เมื่อกี้ผมเห็นอะทั้งมันทั้งผมอะโดนพร้อมกันเลยชวกชวกโดนโดนโดนแทงทะลุเลยไอ้เหี้ย
โดนหมด กูบอกเลย กูบอกให้กูแทงอะกูแทงเฮียกูตัวเฮียกูบอกเลยกูไม่ได้ตัวดี
ผมยังเห็นพี่ไอ้ยืนอยู่ตรงกล่องอยู่เลยผมโดนแทงอะไอ้เหี้ย
คือเอาจริงๆอะถ้าที่ airdrop ไม่บีบอะเอาจริงๆไม่อยากให้ airdrop มันมีวงบีบนะเว้ยมันทำให้เล่นยากอะแล้วพอเล่นยากใช่ปะ
ไม่เป็นไรพี่
เนี่ยคือมันมันเหมือนบีบบีบเพื่อนอะให้ให้เข้ามาโดนไม้ไง
ไอ้ใส่โค้ดไอริวดิ
ขอบคุณนะ
กันโค้ดไว้เลยที่นี่ใส่โค้ดไอริว
ไอริวนะ
โค้ดที่ไอริวให้อ่ะ
ลองดูดิพี่
ไม่กันน่าจะไม่กัน
กูไม่กูไม่กูไม่ใส่โค้ดอะกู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 ใส่
ใส่โคตรมัน